ก็ ดีใจครับ แต่จริงๆ อาจจะไม่ได้ฮอตขนาดนั้นนะ จริงๆก็แค่ว่ามันดันมี2เรื่องครับที่เป็นหนังที่มาในช่วงเวลาใกล้ๆกัน จริงๆแล้ว สุสานคนเป็นอ่ะก็คือมาก่อนครับ แต่ว่าพระร่วงเนี่ยถ่ายไว้ก่อนนานแล้ว แล้วมาออนทีหลังครับ แต่ว่ามันดันมาในจังหวะที่ใกล้กันห่างกันแค่เดือนเดียวครับ
อืม กับ character คือแตกต่างกันมาก
แตกต่างกันก็ถ้าใครที่สงสัยว่าจะเป็นคนดีกี่โมง เรื่องนี้คนดีนะครับ <laughs> ดูจากโปสเตอร์ได้ฮะก็แววตาดูเป็นคนดีครับ
แต่ที่ผ่านมาก็คือบทบาททุกคนบอกโอ้โหเห็นพี่แก็ปนี่คือ
ต้องบทร้ายเท่านั้น
ต้องบทร้ายต้องเกลียดเลยใช่ไหม
ครับ ก็ ทุกคนก็จะชินภาพนั้นไปครับ ก็จะรู้สึกว่าต่อให้เริ่มมาเป็นคนดีฮะเขาก็จะมีความระแวงว่าแบบเดี๋ยวต้องทำอะไรสักอย่างแน่ๆ จะ ไม่ไว้ใจฮะเดี๋ยวจะต้องทำอะไรบางอย่าง หรือว่ามันมีเงื่อนงำอะไรไหมเดี๋ยวจะมาพลิกตอนไหนอะไรเงี้ยครับ ก็คิดว่ามันก็มีภาพที่คน จำติดไปแบบนั้น แต่ว่าอย่างส่วนตัวผมเองในฐานะที่เป็นนักแสดงอ่ะผมเองก็เรารู้สึกว่ามันก็เป็นสิ่งที่เราต้องไป เหมือนไปจัดการหรือไปหาวิธีในการที่จะเปลี่ยน character หรือหาวิธีการแสดงในเรื่องถัดๆไปเหมือนกันฮะแม้กระทั่งถ้าเกิดว่าเราได้รับบทคนเลวหรือคนไม่ดีเหมือนเดิมฮะเราก็ต้องหามิติที่แตกต่าง หรือถ้าเกิดวันหนึ่งเราได้รับบทที่มันต้อง turn มาเป็นคนดีแล้วหรือเป็นหนังในสไตล์อื่นเนี่ยก็ต้องทำให้มันขาดเหมือนกัน ผมก็คิดว่ามันก็เป็นความท้าทายเป็นอะไรที่ต้องจัดการเหมือนกันเนี่ยครับ
แต่คนก็
แต่คือชินแล้วใช่ไหมคะที่แบบว่าคนจำเราในลุคแบบแบดแบดเป็นตัวร้าย
ใช่ ก็จะเป็นความเคยชินในแง่ที่ว่าคนก็จะทักบ่อยๆ หรือแบบก็จะเห็นคอมเมนต์อะไรในแบบที่เขาแซวๆมาอย่างเงี้ยครับ
รู้สึกยังไงที่แบบทุกครั้งที่เราเล่นบทไหนมันจะกลายเป็นมีมเป็นไวรัลที่คนพูดถึงบทบาทของพี่แก็ปค่ะ
อืม อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เกินความคาดหวังเหมือนกันครับคือมันไม่ได้เป็นสิ่งที่เราคิดไว้แต่หลังๆก็รู้สึกเหมือนกันว่าเล่นอะไรนิดๆหน่อยๆคนก็สามารถจะหยิบขึ้นมาได้อะครับอย่างล่าสุดผมก็ไปเล่นโฆษณา Netflix เป็นแบบเจ้าที่อะไรเงี้ยคนก็ยังเป็นมีมว่าแบบเป็นมีมว่าเออเนี่ยเขาให้เป็นคนดีแล้วนะเป็นคนดีแค่1นาที44วิอะไรเงี้ย <chuckles> อะไรประมาณนี้ครับก็ตลกดี
แล้วเราอยากบอกอะไรเขาบ้างว่าตัวจริงเราดีนะอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ตัวจริง
ก็
เออ
อาจจะมาดู YouTube ผมก็ได้ครับ
เออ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 
<chuckles> YouTube ผมก็จะพาไปรีวิวพาไปดูบ้านอะไรเงี้ยครับก็จะมีความแบบเสียงนุ่มๆ
อืมอืม
เบาๆอะไรเงี้ยครับ ก็สามารถสวิตช์มาได้ครับถ้ารู้สึกว่าอยากเปลี่ยนภาพอะไรเงี้ยครับ
อืม ก็คือใน part ของงานคนชื่นชมใน
อืม
part ของคุณพ่อเป็นไงบ้างคะมีเวลาให้กับลูกคุณลูกไหมคะ
ครับ อืม ก็พยายามจัดสรรให้ได้มากที่สุดครับลูกตอนนี้ก็7ขวบแล้ว
อาๆๆ
ก็โตแล้วแป๊บเดียวก็แบบโตขึ้นแล้วก็สิ่งหนึ่งที่สำคัญเลยที่พยายามคุยกับภรรยาตลอดก็คือ เวลารับงานหรืออะไรก็ตามอะคือผมมีทั้ง part ของงานแสดงแล้วก็งานที่ทำเป็น Content Creator อะครับ
อืม
แต่เราก็จะมีอีก part หนึ่งที่เรา ตั้งใจจะเผื่อเวลาไว้ให้ลูกวันไหนที่ผมว่างผมก็ยังจะไปส่งไปรับให้ได้มากที่สุด
อ๋อแม้ว่าจะทำงานหนักแค่ไหนสิ่งสำคัญก็คือต้องให้เวลากับลูกใช่ไหมคะ
อืม ใช่ๆก็พยายามจะ balance ให้ได้มากที่สุดครับ
อืม
แล้วแบบนี้เป้าหมายที่เราตั้งไว้เราอยากจะ go inter อย่างนี้เราพอต้องดูแลลูกด้วยมันเป็นอุปสรรค
หมายถึง Go Inter ในด้านการแสดงนี่เหรอครับ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อเออจริงๆผมคิดว่าก็อาจจะมีอุปสรรคเหมือนกันครับแต่ว่ามันน่าจะจัดการได้ครับ อือฮึ
ตอนนี้ได้รับบทบาทหลากหลายมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆมีงานใหม่เปล่าคะ
ครับ ตอนนี้ยังไม่มีงานใหม่ครับจะมีแต่งานที่ดีลไว้แล้วก็จะเป็นซีรีส์ที่จะออกช่อง Monomax ครับก็เรื่องฝนล้านฤดูครับอันนั้นก็รอเปิดกล้องอยู่ครับ
อ๋อเรียกว่าตอนนี้กลายเป็นนักแสดงคิวทองเหมือนกันนะเนี่ยผู้จัดการเอ้ยผู้กำกับต้องการอยากได้ตัวไปร่วม
อืม
โอ้ยังไม่ขนาดนั้นครับก็ยังเปิดรับอยู่ครับจริงๆก็ยังได้อยู่ครับ
งานด้วย อืม
แสดงว่าก็ยังพอมีคิว ได้อยู่ใช่ไหม
ได้ก็ได้อยู่นะครับคือจริงๆก็ต้องบอกว่าคิวมัน
ได้อยู่แบบแห้งๆ
แห้งๆนิดหนึ่งคือความยากคือผมทำไอ้ตัว YouTube ด้วยอะครับ
อืม
แล้วผมเองก็ยังอยากคงงานตรงนั้นไว้อะครับ
อืม
เราก็เลยต้องพยายามหาทาง balance กันบางทีอาจจะมาในจังหวะเวลาที่ไม่ตรงกันหรืออะไรเงี้ยครับ